สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ Stallion centaur สองร้อยห้าสิบ Max นะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ โดยรวมสภาพใหม่นะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะเลยนะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคันนี้ ทางร้าน service ชุดใหญ่ให้แล้วนะครับคันนี้ สวยๆเลย ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ เปลี่ยนคาบูเอ็นโปมานะครับ ตัวถังมีร่องรอยทั่วไปนะครับผม รอยขีดข่วนนะครับ โดยรวมตามนี้นะครับผม ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลนะครับ เสียงคาบูเพาะนะครับผม ตัวรถเป็นสไตล์คาเฟ่นะครับ รถปกติทุกอย่างนะครับผมไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ทางร้าน service ให้หมดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็มีนี่ครับตำหนิก็คือเนี่ยไม้อะไรนะเบาะเบาะขาดนิดหน่อยนะครับ โดยรวมที่เหลือโอเคหมดนะครับผม เดี๋ยวเบิ้ลให้อีกทีนึงนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารพร้อมนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ